เอ้า
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มากับบ่าวแซมบึงตาลนะครับ
ครับผม
ครับอ่าอันนี้บ่าวนามนคนบึงตาลนะครับผมวันนี้ก็สิพาพี่น้องมากินซอยจุนะครับ โอ้ยเบิ่งนี่ครับเบิ่งนี่
แซ่บครับแซ่บครับ
เนื้อเด้งดึงดึงดึงเลยครับ
สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา
ขาดเบ้ครับ เนี่ย
แนวแก่ครับผม
มาพี่
เดี๋ยวได้เบรกก่อน
อืม เฮ้ย ขออนุญาตมาครับนะครับ อื้อหือ
แก่ข้าวครับพี่น้องแก่ข้าวครับ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม วัน
อู้ยเนื้อสดๆครับผม ตบไป
สด คุยเลย เดียว
อืม ครับพี่น้องกินแล้วนะ
อืม อันนี้ยังวะพี่เออ
นี่กันแท้หน้าครับผมเวิร์ด
โอ้
สามสิบขีด
มันแค่ไงนะครับ
แค่แบบไงเลย
นำโดนแง้งหน่อย อื้อหือ
เข้ากันดีครับ มีอย่างว่า เอ้ยไม่ยอดตูมฝรั่งเลยเนาะ
เดี๋ยวว่าอืม สูงฝรั่งมั้ง
อืม สุดยอดครับ
อืม แปดคูณแปด
แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดยอดครับผม
ใส่นั่นทีใส่ของผม
เออ ขีดกับสามสิบขีด
อืม
ตอนนี้ครับผม เหนียวนุ่ม
แก่นครับแก่น
อื้อหือ ได้เนี่ย
ยังเด็กอะฝากติดตามนะครับ
ครับผม
ในช่องทาง YouTube นะครับ Buengtal Channel นะครับผม แล้วก็ Facebook Fanpage กับ
ครับผม
Buengtal Channel คือเก่าแหละครับ ก็ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเนาะกินตัวเอาไป
ครับผม จวดต่อครับผม
สวัสดีครับผม
ผม